เอาละครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันครับของ Honda New Accord ครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็น 2.0 และ 2.4 ฮะตอนนี้ข้างหน้าผมเนี่ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ เราอาจจะเคยเห็นหรือเคยเจอกันบ้าง แบรนด์นี้ชื่อว่า Prins ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับและที่ผมทราบมาว่านี่คือเขาเรียกว่าตัวท็อปเลย
ใช่ครับ
สุดยอดของอุปกรณ์การติดตั้งแก๊ส
ลูกค้าที่เป็น Accord ส่วนมากมาก็จะ ท็อปหมด
ท็อปหมดนะ
ประมาณ ตอนนี้ 98% เอาตัวท็อปหมด
เอาตัวท็อปหมดถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
ทำไมถึงเลือก Prins ครับ
อุปกรณ์เขาออกแบบมา แล้วก็ทฤษฎีการใช้งาน แล้วก็หรืออุปกรณ์หัวฉีดเนี่ย มันผลิตออกมาเพื่องานที่เป็นมาตรฐานแบบที่เราต้องการจะทำอยู่
อืม
คือติดตั้งไว้ใน assembly line อุปกรณ์ทุกอย่างเกรดสูงทำครั้งหนึ่งแล้วไม่ต้องมานั่งดูแล
ครับ
maintenance กันมากนัก เพราะว่าอุปกรณ์เป็นเกรดสูงอยู่แล้ว
คือติดตั้งไปปุ๊บเนี่ยคือจบเลย
ใช่ครับ
คุณก็ใช้ไป
ด้วยระบบที่เราคิดขึ้นมาด้วย
บวกกับการที่เราแบบ คิดระบบขึ้นมาในการที่จะจ่ายก๊าซแบบนี้หรือยังไงก็แล้วแต่แล้วก็แน่นอนครับทุกอย่างผ่านการวิจัยทดลองทดสอบมาหมดแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมฮะเอางี้เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ทีละชิ้นดีกว่าครับคุณผู้ชมครับเริ่มต้นด้วยนี่กล่องนี้น่าจะเป็น
ตัวกล่อง ECU
ECU คือสมองของเขา
ครับ ตอนนี้ที่ติดใน Accord ส่วนมากเป็น VSI 1ตอนนี้เปลี่ยนเป็น
ครับ
VSI 2
ความแตกต่างมันคืออะไรฮะคือเวลา เปลี่ยนไปแล้วหรือว่าอัปเกรดขึ้นมาของ ECU
คือมันจะใช้สวิตช์ได้ดีขึ้น
ครับ
สวยขึ้นแล้วก็ในนี้จะมีซอฟต์แวร์ที่ออกแบบมาไว้ใช้กับรถรุ่นใหม่ๆที่ออกมา คือต้องอัปเกรดพวกนี้ตามซอฟต์แวร์ ตามรถของที่ออกมา
พอออกมาปุ๊บเราก็ต้องอัปเกรดเขา
ในตัวนี้นี่คือเปลี่ยนโฉมเลยครับจาก
ใช่ไหมฮะ
VSI 1 เป็น VSI 2 หน้าตาของกล่องอุปกรณ์บางตัวเปลี่ยน
เปลี่ยน ฮะ เปลี่ยนไป
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าเพื่อตอบโจทย์ครับคุณผู้ชม
ครับ
กับระบบของรถรุ่นใหม่ๆด้วย
ใช่ครับแล้วก็ในตัวการอ่านค่าในการจูนพวกนี้จะทำได้ละเอียดมาก
ถูกต้องไหมฮะ
ซึ่ง มันไปถึงบอกว่าทำไมเป็นมันออกแบบมาไว้รอเราแล้ว มันเดินตามนโยบายที่เป็นนโยบายเดียวกัน
คิดแบบเดียวกัน
ติดตั้ง assembly ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ dyno test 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 โยนค่า QA ครั้งหนึ่งส่งแล้วก็ จบกัน
โอเค
คุณไปใช้รถของคุณซะ
จบ
ครับ
แค่นั้นพอใช่ไหมฮะอันนี้คือเขาคิดมาแล้วและที่สำคัญเนี่ยนะครับคุณผู้ชมต้องบอกว่า สิ่งที่มันดี มันกำลังรอกับ การที่คุณโปรแกรมเขาเข้าไปด้วย
ครับ
อันนั้นคือหงทองออโต้แก๊สครับคิดแล้วก็พยายามหา สูตรที่มัน success ที่สุด
ใช่ครับ
ด้วย dyno
ใช่ครับ
ด้วยการซื้อรถ2คันนี้มาเพื่อต้องการตรงนั้นแหละ
ครับ
ใช่ไหมฮะพี่แล้วให้มันดีที่สุดครับคุณผู้ชมฉะนั้นตอนนี้เรามี ECU ที่ฉลาดมากๆแล้ว คราวนี้ตอนนี้ที่เห็นอยู่ มีน่าจะเป็นหัวฉีด
ใช่ครับ
มี2แบบ
ครับ
ยังไงบ้างครับ
อันนี้เป็นหัวฉีดจากบริษัทเคอิน
ครับ
ที่เป็นผู้ผลิตหัวฉีดน้ำมันให้ Honda อยู่แล้ว
อ๋อเจ้าของเลยเนี่ยฮะ
ครับถ้าเป็น ก็เป็นญี่ปุ่น ก็จะเป็นเคอินเป็นเยอรมันเป็นยุโรปก็จะเป็นบอส
ครับ โอเค
มาตรฐานระดับนั้น
อันนั้นเราจะ
ครับ
ยอมรับเลยล่ะเรายอมรับครับ
ตัวนี้เขาเรียกว่าหัวฉีด Keihin K8 นะครับ KA ก็คือตัวนี้ว่าใช้ใน
K8
VSI
ฮะ
1 ใน VSI 2 ตัวนี้คือล่าสุดแล้วประเทศไทยน่าจะเป็นระดับต้นๆที่ได้ใช้ตัวนี้
คือ
คือหัวฉีด Keihin K9
K9
ออกแบบมาไว้ใช้กับซอฟต์แวร์ที่เป็น VSI 2 เท่านั้น
เท่านั้นเลยพี่
VSI 2 สามารถใช้ K8 ได้
อ่า
ใช้ K9 ได้ VSI 1 ไม่สามารถใช้ K9 ได้ ด้วยหลักวิศวกรรมที่ไปลดน้ำหนัก ทำให้การ flow ของแต่ละหัวเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกเปลี่ยนเทคโนโลยีวิศวกรรมไป
ครับ
ลดน้ำหนักไปลดคุณภาพโดยที่สามารถเปิดฉีด
ครับ
flow rate
อืม
ต่อ1สูบต่อ cc ได้มากขึ้น
มากขึ้น
แล้วก็ความแข็งแรงที่ตัวนี้สามารถใช้ได้ 240,000 กิโล
อ่า
ตัวนี้ใช้ได้มากกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นอุปกรณ์พวกนี้กล้ารับประกัน3 ปีแสนโลโดยที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วหมดรับประกันคุณยังใช้ได้อีกเป็นเท่า2เท่าจากที่เขารับประกันอีกครั้งหนึ่ง
ณตอนนี้มีเคสที่แบบเป็นแบบนั้นมาแล้ว
ตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่งออกมาใหม่มันก็
อ๋ออันนี้ซื้อออกใหม่
ใช่ครับแต่ถามว่าก่อนที่เขาจะออกมาให้เราทำเนี่ยเขาต้องมีการ
ครับ
test ใน lab แบบ คือบริษัทระดับนี้นะครับ
เขาก็
ก่อนจะปล่อยอุปกรณ์ออกมาเนี่ยเขา
แล้วทำมาแล้ว
ใช่
ฉะนั้นมัน approve ได้ครับว่านี่คือสิ่งที่เขา
ครับ
พยายามให้เราได้ใช้ของที่ดีที่สุด
ครับ
ต้องเรียกอย่างนั้นนะฮะอันนี้เนี่ยคือข้อดีของเขาคือมันจะช่วยประหยัดขึ้นด้วยไหม
ด้วยครับ
ด้วยใช่ไหมฮะ
ด้วยครับ
ด้วยกว่าเดิมคือหัวฉีดทั่วไปที่เราเห็นในท้องตลาดกับตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะสามารถทำให้ประหยัดได้มากขึ้นกว่าเดิม
น่าจะต้องมีถึง 10%
10%
แต่มันไม่ใช่เพราะความเก่งของกล่อง ของตัวนี้
ฮะ
จะโคลนโปรแกรมหรือว่าทำโปรแกรมขึ้นมา ให้มันเหมาะสมกับตัวนี้
ฮะ
สำคัญอยู่ที่การไปลดเชื้อเพลิงในส่วนที่เราไม่ได้ใช้
ครับ
นี่แหละฮะคือความจำเป็นของ Dyno Test
โอเค โอเคเข้าใจแล้ว
ไม่ได้อยู่ที่อุปกรณ์ซะอย่างเดียว
ฮะมันอยู่ที่ ทุกอย่าง
โอ้ ใช่
รวมกัน
หลายองค์ประกอบ
คิด แล้วก็สั่งจ่าย
ครับ
แบบไหนแล้วเขาคิดอะไรแบบไหนอะไรที่เขาเรียกว่าสูญเสียพลังงานสิ้นเปลืองหรืออะไรก็แล้วแต่ให้น้อยที่สุดเท่าที่ทำได้
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมฮะอ่ะตอนนี้หัวฉีดเราได้รู้แล้วนะครับว่าเราใช้อะไรแบบไหนยังไงคราวนี้เจ้านี่คือ
เป็นหม้อต้มครับ
เป็นหม้อต้ม
ซึ่งในรถที่ใช้ประเภท
ฮะ
E85 ได้เนี่ย
ครับ
จำเป็นต้องใช้หัวฉีดที่ใหญ่ขึ้นหรือหม้อต้มที่มีกำลังมากขึ้น
อืม อืม
เพราะว่าหัวฉีดน้ำมันเขาจะใหญ่กว่าปกติ
อ๋อ
ที่ใช้ E85 ไม่ได้
อ่ะฮะ
มันต้องจ่ายปริมาณมากกว่าประมาณเกือบ 30% เพื่อให้ได้ค่าพลังงานเท่าเดิม
โอเคโอเค
เพราะฉะนั้นหม้อต้มตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่อยู่ใน VSI 1 เหมือนกัน
ครับ
ตัวนี้ก็อยู่ใน VSI 2
อืม
ใช้เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ใช่ครับ
อันนี้คือเป็นหม้อต้มแล้วก็ช่วยเขาเรียกว่าเหมือนปรับแรงดันไหมฮะ
ใช่ครับตัวปรับแรงดัน
ตัวปรับแรงดัน
ให้เหมาะสมที่สุดในขณะที่เราจะใช้งานและข้อดีของเขาก็คือแรงดันพวกนี้มันไม่ค่อยเคลื่อน
อืม อืม
หลังจากที่เราทำค่า calibrate ทุกอย่างเรียบร้อยหมดปุ๊บ เวลาจะมาเช็คระยะมาเช็คอะไรมาปรับแรงดันให้มันอยู่ครั้งแรกที่เราจูน
ให้มันแมทช์กัน
ใช่ครับที่เหลือระบบทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างทำงานเหมือนเดิม
โอเค
ครับ
นะครับอันนี้คือเป็นหม้อต้มนะฮะแล้วก็เขาทำงานประสานกันนะคุณผู้ชมอย่าคิดว่าอยู่ที่แบบเอานี้ไปใส่เฮ้ยไม่เป็นไรฉันซื้ออันนี้ของ
ครับ
Prins ไปใส่เขาบอกว่านี้ดีไม่ได้นะ
ครับ
มันต้องแมทช์กันนะครับคุณผู้ชมครับไอ้นี่อะไรกับกระปุกเล็กๆเนี่ย
ครับ มันเป็นกรองแก๊สครับ
กรองแก๊ส
หน้าตาจะดูแข็งแรงมากตัวนี้มันกรองได้ถึง 0.3 ไมครอน 3 ไมครอนเล็กมาก
เล็ก เล็กมาก
เล็กมากคือในเมื่อเราใช้อุปกรณ์หัวฉีดที่แพงอยู่แล้วเนี่ย
อ่ะฮะ
เราต้องปกป้องมันด้วยตัวนี้ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่ในนี้
อ๋อ ครับ
แล้วก็อายุการใช้งานของมันปกติประมาณ 20,000 โลเปลี่ยนทีอันนี้อยู่ที่ประมาณ 30,000 ถึง 40,000 อยู่ที่ความสะอาดของเนื้อแก๊ส
โอ้ยหนึ่งเท่าตัว ฮะ
ของปั๊มนั้นๆอีกทีหนึ่ง
ครับ
ก็เป็นตัว สังเกตตัวนี้จะมี serial number ทุกชิ้น
ครับ
เวลาที่ติดตั้งเสร็จ มีการคีย์รับประกันกับเมืองนอกเลย
ที่ฮอลแลนด์ปะ
ที่ฮอลแลนด์เลย ออนไลน์
อ๋อออนไลน์ไปเลย
ครับ
นะครับแล้วก็เราสามารถ เขาเรียกว่า เคลมได้
ใช่ครับ
อะไรได้ทุกอย่างถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ
ฉะนั้นนี่คือถ้าหัวฉีดดีแล้วกรองให้มันสะอาดหน่อย
กรองต้องดีด้วย
ให้มันสะอาดหน่อยทีนี้อันนี้คืออะไรพี่
ครับ ตัวนี้คือสวิตช์แก๊สที่สามารถใช้ได้ใน VSI 2 สามารถเลือกสีได้ตามที่คุณกำหนดเพราะเขาให้แม่สีมาผสมกัน
เอาผสมสีเองได้
ได้เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็ใส่ให้ตรงหน้าปัดรถ
คือปรับให้มัน สีเดียวกัน
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เจ๋ง <laughs> อันนี้เจ๋งอันนี้ผมชอบ
อันนี้ก็
อันนี้เขาคิดมาแล้วนะ
เป็นตัวที่เพิ่มมาจาก VSI 1
ครับเขาที่เขาคิดมาแล้วแต่คราวนี้อันนี้ถ้าเดาไม่ผิดมันน่าจะต้องใช้คู่กัน
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
มันเป็นตัว cam lock แบบ
ฮะ
พิเศษที่ออกแบบมา กับท่อตรงเบอร์ตรงไซส์พอเราบีบไปเนี่ยมันจะกำหนดได้ว่าบีบได้แค่เนี้ยมันก็จะแน่นของมันล็อก
แค่นั้นพอ
เพราะฉะนั้นเวลาไม่ใช้จะเปลี่ยนผิดพลาดต้องโยนทิ้ง
ก็ตัดแล้วโยนทิ้งเลยพี่
ใช่ครับใช้ครั้งเดียว
แค่นั้นพอ
ใช่ครับ
ส่วนท่อนี่คือมาตรฐานที่เขาใช้นี่คือ
ใช่ครับ
โอเค
ครับ
ใช่ไหมฮะคราวนี้สิ่งที่ผมแปลกใจว่าทำไมท่อสองเส้นนี้ไม่เหมือนกันคือใช้คนละที่กันเหรอหรือว่ายังไงฮะ
มันคืออันเดียวกันแต่เรามีท่ออีกตัวหนึ่งเป็นท่อเฟกหุ้มกันรอยอยู่ด้านในอีกชั้นหนึ่ง
อันนี้คืออันเดียวกัน ฮะ
เอาไว้ป้องกันเรื่องการเสียดสี
ครับ
นี่จะเป็นมาตรฐานที่ระบบโรงงาน รถยนต์คุณมีมาให้
แล้วผมเคยเห็นในเครื่อง
เราใส่ตัวนี้เพิ่มเข้าไป
อันนี้คือทาง
ใส่เพิ่มใช่ครับ
ทำเอสใส่เอง
ใช่ครับ
ทางหงทองออโต้แก๊สเพิ่มให้แพงไหมพี่
ใช่ครับ เมตรหนึ่งตกอยู่เกือบ600ได้600ถึง700 บาท
ก็ถือว่าราคาสูง สูงมากครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าเพื่อความปลอดภัย
ทำงานครั้งเดียวนั่นคือวัตถุประสงค์ของบริษัทณปีนี้ ครับ
โอเคนะครับนะฮะมีแบบ position ที่ชัดเจนมากส่วนอันนี้คุณผู้ชมครับผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเห็นแบบนี้คุณอย่าแปลกใจว่าเราไม่พยายามเอาออกมาให้ดูหรือเปล่าแต่ว่านี่คือซองที่เป็นเซต
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
อุปกรณ์ทุกชิ้นเวลามาถึงเนี่ยเราต้องจัดเซตพวกนี้ให้ช่าง หนึ่งทุกอย่างต้องครบ
ครับ
ถ้าช่างทำขาดหรือช่างทำเกินไม่ได้
ฮะไม่ได้
เป็นการฝึกนิสัยคนไปด้วยแล้วก็ส่วนประกอบพวกนี้จะถูกติดตั้งเข้าไปในเป็นพวงพวกนี้จะถูกประกอบกันเป็นพวงเป็นสายมีท่อมียาว
อ่า อ่าฮะ
แล้วยกใส่โครมทีเดียวแล้วก็ขันแต่น็อต
อ๋อ
จะเป็นฝ่ายอีกแผนกหนึ่งเป็นคนประกอบ
ฉะนั้นนี่คือเซตที่เขาให้มาครับฉะนั้นนี่เป็นอุปกรณ์ที่คุณต้องใช้ให้หมดให้ครบนะครับทุกอย่างอยู่ตรงนี้เอามาประกอบกันทั้งหมดแล้วนะครับทั้งมวลเนี่ยก็กลายเป็นการติดตั้งแก๊สนะครับในรถยนต์ฮะคุณผู้ชมโดยเฉพาะรุ่นนี้นั่นก็คือ Honda New Accord ถูกไหมครับทั้ง 2.0 และ
ครับ และ 2.4 ในตัวถังแก๊สเองก็ใช้ประมาณ
2.4
62 ลิตรเป็นถังไซส์ที่ใหญ่และปิดฝาสนิทพอดี วิ่งได้ประมาณ
อ๋อ
350-450 กิโล
เซ็ตมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับฉะนั้นผมย้อนกลับให้ฟังอีกทีคุณผู้ชมครับก็เริ่มต้นด้วยการที่ถ้าเกิดคุณมาติดตั้งเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะไปที่โรงงาน
ครับ
นะฮะ
ไปที่โรงงานเข้าปุ๊บเจอถังยกขึ้นประกอบถัง จืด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 ใช้เครื่องมือ
อ่ะฮะ ครับ
นะครับเสร็จปุ๊บเดินหน้าไป
ไป
เป็นฝ่ายประกอบอุปกรณ์ประกอบ
อ่ะฮะ
ก็คลิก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 
จากถัง
ครับ
คราวนี้เดินมาแล้ว
มาอีกฐานหนึ่งแล้วมาอีก station หนึ่งแล้ว
มา station หนึ่งละ
<coughs> แล้วก็เสียบคลิกคลิกเรียบร้อยแล้วก็สายไฟไม่มีการตัดไม่มีการบักกี
ครับ เพราะ
เราออกแบบดีไซน์ขึ้นมาเพื่อในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นโดยเฉพาะ
ฉะนั้นขนาดและไซส์ทุกอย่างเนี่ยก็ถูกออกแบบมาแต่ละรุ่นโดยเฉพาะ
ใช่ครับ
ก็เป็นคลิปที่มันเกี่ยวกัน
ใช่ครับ ไม่ได้ตัดต่อ
ไม่ได้ตัดต่อไม่มีการ
ครับ
tap สายไม่มีอะไร
ใช่ครับใช่ครับไม่มีการ tap สาย
ไม่มีแน่นอน
ไม่มีการใช้บักกีในรถ
โอเค นะครับทุกอย่าง clean
แล้วก็ขยับเลื่อนไปวิศวะเช็คยืนถ่ายรูปเรามีวิศวะประจำร้านอยู่นะครับก็ตามกฎหมายให้ถ่ายรูปหน้ารถเรามีถ่ายรูปใช่ครับ
ครับ ครับ อ่าฮะ ฮะ ต้องแอปรูฟนะ ครับ
เสร็จปุ๊บวิศวะอยู่ QC ด้วย
อ่า
เลื่อนขึ้นไป QA บน dyno อีกครั้งหนึ่งก่อนส่งรถ
อ่า อ่า โหสามชั้น
ครับ
ครั้งแรกครับก็คีย์ข้อมูลเข้าไปหลังจากนั้นปุ๊บตรวจเช็คข้อมูล
ครับ
นะครับตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยเอามาใช้จริงโดยอยู่บน
ใช่ครับ
dyno ทั้งหมดนะคุณผู้ชมครับ
ครับ
สุดท้ายปลายทางครับนั่นคือโอเครถคันนี้ complete ทุกอย่างสมบูรณ์แบบพร้อมส่งถึงมือลูกค้า
ใช่ครับ
นั่นคือสิ่งที่หงทองออโต้แก๊สครับทำกับรถทุกคันครับที่เข้ามาในบริษัทนั่นเองใช่ไหมฮะฉะนั้นครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับที่ดูแล้วปุ๊บเนี่ย
ใช่ครับ
ก็ต้องมีคำถามว่าแล้วคำว่าประหยัด อย่างเช่น ตัวนี้แบบนี้มันประหยัดมากขนาดไหน เดี๋ยวเรามีให้ดูกัน
ใช่ครับ
ไปชมกันเลยฮะ